สวัสดีทุกคนเจอกันอีกแล้วทุกคนมื้อนี้พามากับินสองคนพามากินอีกแล้วมื้อนี้มาเกินเขาเปียกเขาเปียกกับอางผัดกระเพราหมูปอกทุกคนหั่นค่ะประจำเก่าหั่นเดิมจ้าพามากินอีกแล้วมื้อนี้เนาะน้องวิริพรพามาอีแล้วซุ้มให็ดเผินเนยเปียกคือบ่งบุญเหมืงเดิมี่กรได้ปรุญกำลังคนที่เขาเปียก ต่างอันพะก้าฮาวมีกล่องของโปรดจ้าเหมือนเดิมเมนูเดิมก็เคยเปลี่ยนส่วนฮาคือเก่าบออันหาก้ามาครั้งแรกคือกาะกลงมาแต่นั่นบอมาาปูปลาตังเรืองคือเก่าก็เลยปลาคามาตัวตีนูแมนเมื่อนี่หนาแห้งทุกคนเบิ่งแต่เสือเนาะ หนาวสัรูเกาหลีเลยมนานนี่หนาวอากาศหนาวจะมากินเห็นก่อหมากินเห็นบอกอน้าตาลใส่ยาอไหดอ่าเฮ้ยเป็ดตใส่ขุ้มน้าตาลซองบวกนี่ก็หมักกินหวานน้าตาลซองหมเพ็ตองผ้ปุ้งซอสใส่เห็ดใส่เห็ดซองบวกน้าตาลซองบวกแกับน้ำส้มแบส้ม มานำการเลยก่อนนะมาเบิ่งน้องวิไลพรพุงทุกคนพุมงพุ่เทปไปเลยแต่อย่างละน้อนี่น้ำสุกมาก่อนมาเบิ่งน้ำสุกเลยน้ำสุกทุกคนเกอีกยหนาวชิด ปุ้มเพื่อน้องคองกเบิร์เลยใต่ในน้เาบ่พอละพอแล้วโอ้หรลกแม่องน้องนางเองคองน้องนางเองกะเพราหมูออเอาคองอ้าอยังไมะเม็ดขามือก้องผัดกะเพราเอ้ยพวแม่ผัดกะเพราข้าวหมูข้ามหมูกลอง จะหมักกินกันหนึ่นะลยดสตอรี่ก่อนสักบาทอ้าวเปล่าว่ะื่ะว่ะเสดกินต้องอ้าวก่อนมันเป็นสไตล์เลยคนชอบของไขมันอืมมางอ้าวสตอรี่ก่อนทุกคนโอ้ตเลยบอกเพจนี่เป็นตาแซ่บเลย พี่สิบอกวิทนี่ทุกคนน้องวิไลพรกินมากเพชรเบิดเลยเหนวะที่ไหนทุกคนเบิร์แมนกินโซจเลยไงจัดไปอย่าให้เสียใครอยากให้น้องวิไลพรกินมากเพชรเบิร์ดนี่กดหนึ่งมากดใจมาเดิมใครอยากให้เบิร์ดน่ดใจมาเดิมทุกคนกดใจมาในไลนเบิรดนีเบิร์ด่เลย ต้องแอฟสตรอวรี่ก่อนนะคนงามามามา,มา,มา,มาทุกคนลงมือเลยได้ปัญหนนานี่จะแฝงบอทุกคนแฮปปี้อักสะเปียกเผ็ดเพ็ดเ,เอาพักก่อนออน,น,น้าจะแฝงหมูหมูกรอบ ปกติเฮาบ่มากินเนาะแต่ว um ่าสิมักสิใจเลยลองลองเอาสิกัซวยอืมแซ่บบ่เฮ็ดแม่นแซ่บเฮ็ดบ่เอยู่ได้กําลังถูอยู่ฝากคืนมนมื้อนี้ยังเงกว่าเมื่อวานนี้อีกวันนี้บ่มีแดด กินเยอะนองเอ้ยนี่อัพสปอรีตอย่างเดียวเลยยังอัพบ่แล้ว <c oughs> กูบ่าวหลายคนแม่นเยอะไปเลยเด็กก็ลเลยบริวญกับอยังตั้งนานเลยกินอย่างเดียวนอ,นยอ,อ้าวเผื่อสิส่งมาให้มันครบแต่ละคนเด็กอย่างไรกจะแบ,บบเป็นละกูบ่าวลายเด้ กนามีได้กินถ้ามากินเม็ดได้หรอแมนตอนนี้เบิอกินกับเฟียกงเลยคราบเามีอยากเพ็ดนะเาเพ็ดกากินอตอนนี้ก็จักเป็นเนี่ยได้ทได้แลงมือได้นี้ของผมเลยใส่เจ็มแก็ ทำกปอนกินอาหารแบบเบาๆเหมือนวันจัดนักก็เตมแล้วมุกระว้มุกระมุกนอีกจกินมูต่อเนียนคุมาเดินขาต้องกันใครผู้เปาเฝ้าที่ยัง เอาไาเสียด้วยนันเอาฟ้งไม่ฟ้องยังมาได้บอฮ e l ล o h โ l l ยูไหอยู่ยูอยู่ช่งห้องมอคุณเผาเป็นไงน่าทุกคนตอนนี้กักินอิ่มเรียบร้อยเรืรกัเรือจะต่อเลยอิ่ม อิมแห้งวันนี้นี่จะอยากนอนอยจะรับเลยเด้ตอตากระซิบเลยเปนเหรับห็นน <c oughs> นี้มักกล่วสม,มูเนาะอกินงละกัน,นอ, <c oughs> อินงละกันนาะกินงละกันอยากรับมมพันหมูพันพานยังหมดสาว <c oughs> <c oughs> อันนั้นทุกคนมานเคอนิกอะเราสองคนกับซีอคอโตฟิตคลิปแล้วเนาะหนา สิพาไปใครอีกอะฝากทุกคนอ่าฝากทุกคนกคดติดตามแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้เนาองอุลยพรเพถอนเนาะฝากเป็นซ่องใหม่เนาะฝากทุกคนสนับสนุนอะไรมีทางไลน์จะร้อมซ่องเลยนะจะฟ้อมซ่องว่ากันนี่คลิปหน้าพอกันใหม่เด้อทุกคนติดตามเด้อว่าพวกเราสิพากันไปกินยังในคลิปต่อไปเินใอยจุกมาเอาใอยจุกมาบายบายทุกคนคลิปหน้าพบกันใหม่เด้อ <c oughs> บบาายย 宝宝。嗯 <noise>